ในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิ ธรรมชาติได้วาดภาพอ่อนโยนลงบนสวนแห่งนี้ และหนึ่งในผลงานที่สวยที่สุดก็คือดอกลูกหิมะฝรั่ง กลีบดอกสีขาวละมุนรวมตัวกันเป็นพุ่มกลมแน่น เหมือนก้อนหิมะที่ไม่ละลาย แม้แสงแดดจะอบอุ่นเพียงใด พอได้ลมพัดเบาๆ ดอกทั้งช่อก็เอนตามจังหวะธรรมชาติ ราวกับกำลังเต้นรำอย่างเงียบงัน ลูกหิมะฝรั่งไม่ได้หวือหวา แต่มีเสน่ห์ลึกซึ้ง มันสวยในแบบของมันเอง ไม่ต้องเปล่งเสียง ไม่ต้องแย่งซีน แต่กลับสะกดทุกสายตาให้อยากหยุดอยู่ตรงนี้นานอีกนิด